Check this out.
ชอบใจตบมือ
เมตรทำได้เร็วที่สุด
ตบมือเบาบิ๊กไบค์ไม่แข็งชอบใจตบมือ
สิบจุดสามนี่ถ้าคิดเป็น
ดังได้แค่นี้เองขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆครับ
ไมล์
ไม่เคยช่วยคุณทำมาหาแดกเลยครับคุณดู
ก็ประมาณ
เขาพยายามแล้วเขาตบตั้งแต่ก่อน
พี่นึกอะไร
อ้าวเหรอ
เออ
พี่อยู่พี่อยู่กับรถมาตลอดพี่จะนึกทำไม
เวลาเราบีบใจมาก
สติชุดเชิญนะครับเลนเดียวเลนซ้ายใครพร้อมขึ้นมา
อ่าใครพร้อมก่อนได้ติดก่อนนะฮะหนึ่งคันหนึ่งดันเท่านั้น
เฮ้ย ไม่ไม่
อะไรนะให้นัดขี่เหรอ
ถ้ามันขึ้น มันขึ้นเป็น
มั่นใจแล้วเหรอฮะ
ขึ้นเป็นไมล์ เออคิดมันมันกี่มันกี่
อะไรฮะ
เอาคันต่อไปเข้ารถรอเลยนะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
กรรมการคอสเบอร์ด้วยเบอร์ไหนวิ่งไปแล้วคอสเบอร์ด้วย
แล้วเวลาพี่ขี่อย่างเงี้ยพี่
รุ่นนี้นะ
ยกกระพริบไปแล้ว
พัน speed นะฮะพัน speed
อย่าเพิ่งรีบเบรกอย่าเพิ่งรีบเบรก
เมื่อย เมื่อยไหม
ตบมือตบมือให้ชอบใจ
ช่วงเวลามันนิดเดียว
อ๋ออ๋อเราขี่แป๊บเดียวขี่แค่สิบวิ
ใหญ่แค่สิบวิ
เอออ๋อ
แค่สิบวิไม่ทันเมื่อยหรอก
ถ้าใครสะดวกเข้าฝั่งซ้าย
พี่นี่ผมยังไม่ถึงวิ
นะฮะ
แขนผมปวด
เชิญเลยนะฮะ
วิ่งได้สอง track นะฮะฝั่งนู้นผมโค้ชแล้วนะฮะวิ่งได้สอง
ตรงนี้เลย
track เข้าได้สองฝั่งเลย ใครพร้อมแล้วเข้าฝั่งนี้เลยเร็ว
ท่า ท่าไหนมันเหมาะสมกับการถ้าผมจะขี่ท่าไหน
คันไหนพร้อมบ้างเร็ว
ลองสอนให้ผมนั่ง
ท่าเหรอครับ
ครับผม
คันไหนพร้อมเข้าฝั่งนี้เลย
อ่ะพี่ลองนั่งปกติ
พร้อมไหมพร้อมไหม
เอาขาวางครับ
พร้อม
เขาบอกให้
หน้าพี่ไม่เหมาะ
พร้อมเปล่าวิ่งได้สอง track ไป
แล้วได้ยังไงถึงเหมาะ ได้ไงถึงเหมาะ
รถการต้องตัวเล็กๆต้องน้ำหนักเบาๆ
ไม่ไม่เอาเอาท่าเอาท่ามาท่า
แขนตึง นั่งสบายอ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ บอกว่าอะไรนะแขนตึงแล้วทำอะไรต่อนะ
นั่งสบาย
นั่งให้สบายพี่ทำรถอย่างนี้มามันนั่งสบายยังไงพี่
เก้าจุดเก้าเจ็ดห้าคันแรก คันต่อไปครับ เข้าซ้ายครับเข้าขวาได้นะฮะสองคันพร้อมกันได้เลยนะฮะ
หมอบแล้วจะตึงได้ไงอ่ะ
นักแข่งครับครอบรถครับเข้ามาเลยฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แขนต้องตึงแล้วต้องหมอบแขนตึงนะ มัน
หมอบด้วย มือมันก็ลงไปเลยเวลาเนี่ย
เอา
เออลงนี้
นี่มันนันพระรามห้าโคจูขอเสียงตบมือต้อนรับนันพระรามห้าหน่อยเร็ว
แล้วแขนจะตึงได้ไง แขนจะตึงได้ไงอ่ะ อ่ะอย่างงี้ แขนตึง
อ่าแจ้งเลยนะฮะทุกท่านที่อยู่ในบริเวณเจ็ด
ไม่ช่วยกูทำมาหาแดกตามเคย
ขอความกรุณานะฮะในนี้ขอรองเท้าผ้าใบ
อ๋อเป็นจังหวะ อย่างงี้
วันนี้มีโปรรถกระบะมาแข่งด้วยฮะนันพระรามห้านะ
เคยเคยแบบ เคยแบบว่า
ขอบคุณมากมากฮะเสียไม่ได้ฮะ
มองไม่เห็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่าแจ้งเลยนะทุกคันนะวิ่งไปให้
ไม่มีครับ
พี่
สุดยูเทิร์นอยู่ซ้ายมือ
รถพี่นั่งลำบากผมนั่งปวดไข่แล้วพี่
วิ่งไปให้สุดนะยูเทิร์นอยู่ซ้ายมือฝั่งขวามีรถเข้าไหมฮะฝั่งขวาครับมีไหม
อันนี้ รถคันนี้เนี่ย มัน
ฝั่งโน้นครับฝั่งโน้นแข่งว่างอ้าวนี่มันโอ๊ตปลือนี่ว่ะโอ๊ตปลือนันพระรามห้า
ว่า
นันพระรามห้าครับเข้าฝั่งโน้นเลยด่วนเลยนั่น
สนามเป็น
ให้นำเข้า ไปไปไปเกียร์เลยครับเกียร์เลยครับ
ทุกคนนะตั้งแต่
ดันมาดันมาดันมา
ตั้งแต่สิบยุทธท่องรถไว้เลยนะ
ดันเข้าฝั่งนี้รอก่อนรอก่อนรอก่อน
อาจจะ
ดันมาดันมา
ข้างก็คือแข่ง
ผมเพิ่งสังเกตนะคุณผู้ชมครับ
อ่าช่างชาวพระรามเก้าช่างตรีอู่ทองช่างเค
นี่คือ นี่นี่คือถังน้ำมัน
ขอเชิญที่จุดรับสมัครนะขอเชิญ
ผมถามจริงพี่
อ้าวขอเสียงปรบมือให้นันพระรามห้าเลยแล้ว
ถ้าพี่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวปากซอยถังแค่นี้พอ
ก็วิ่งได้แค่สี่ร้อยเมตรนะครับ ขากลับก็เข็นกลับครับ
ทางซ้ายช่างนันพระรามห้าทางขวาแบงค์บุญหอ
ลดน้ำหนัก เพื่อให้มัน สี่ร้อย
อ่ะอันนี้ผมสงสัยหน่อยคือ รถ อย่างพวกเขาบอกว่ารถ ที่
เข้ามาฝั่งละคันเลยนะซ้ายคันขวาคันเข้ามาได้เลยนะครับ
ซีเยอะๆเนี่ย ล้อมันจะใหญ่ขึ้น แต่ทำไมประเภทนี้ล้อมันเล็กกว่าเดิม
มอไซค์เหรอ
ใช่ใช่สิพี่มอเตอร์ไซค์เราคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ใช่ไหมเราคุยเรื่องมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมใช่หรือเปล่าเราคุยเรื่อง
ได้ค่ะได้
ใช่เรื่องมอเตอร์ไซค์พี่ ขอโทษพี่ผมกวนตีน
ก็ให้มันเล็กแล้วก็
ขอโทษพี่
ให้แรงแรงเสียดสีมันน้อยอะครับ
อ๋อแรงเสียดสีมันน้อย อันนี้อย่างนี้คือแรงเสียดสีมันเยอะเลยมันมาอย่างนี้นี่ได้มาจากสนามไหน
สนามแถวบ้าน
ค่ะเดี๋ยวขอถามพี่นิดนึงดีกว่าว่าเออเขาเรียกว่าเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย ปกติเนี่ยสายเอ่อเน็ตไอดอลเราจะเป็นผู้หญิงเนาะ
ก็ส่วนใหญ่ ครับ
ตบมือตบมือ
ที่ทำขึ้นมาแล้วก็ทำ
ทางซ้ายเก้าเก้าสองหก
นี่เป็นอีกหนึ่งนักแข่ง circuit ที่มาร่วมแข่ง
เก้า
บี ไอ ซี นะวันนี้ท่านคันนั้นบอกว่ากูจะแดก
เรียกได้ว่าเป็นเอ่อเจ้าพ่อวงการนี้แล้วก็มีเด็กๆเนี่ยรุ่นใหม่
มือออกเป็นแดนเลยเฮ้ย
ที่สนใจในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ก็คือเข้ามาติดตามเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปแข่ง
นักแข่งฟังด้วยนะฮะพี่อุ้ยครับพี่อุ้ยพี่อุ้ยประกาศเรื่องกันพี่อุ้ย
ไปไหนจังหวัด อันนี้อันนี้
ตบมือเลยเลยตบมือ เออเขามาเผายางโชว์แล้ว
คันนี้คันนี้เรียกว่าอะไร
อ้าวสิ่งที่ซ้ายของปลอมมาขี่นี่แล้ว โอ้โห บังเต้มอกรุงเทพขี่เอง
เดี๋ยวขอให้พี่แดนนะคะ ฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตาม
อ๋อบิ๊กโต บิ๊กโตนะฮะจากบังเต้มอกรุงเทพ
ก็ฝากติดตามรายการแข่งดีครับอย่างเช่นรายการ NGO ครับทุกเดือนครับแล้วก็ออนทัวร์ทุกเดือนเหมือนกันครับ ทุกเดือนก็คือจะไปจัดที่ของนะครับ ก็
นี่ก็ไปทุกสนามเลย
ไปทุกสนามเลยครับเพราะว่า รายการเพื่อนก็ไปครับแล้วก็ ทางคอปต้าแล้วฝากติดตามคอปต้าแล้วก็การรถ
อย่างสนามสุพัชราใส
เราอยู่ที่ Buriram เนี่ย
สนามไปครับ
เราดูนะฮะ
น้ำแข่งนะน้ำแข่งฟังด้วยนะครับ
จิตเรส
วิ่งออกไปแล้วไปให้สุดเลยนะ
วันนี้เรามาดู แข่ง
ไปให้สุดเดี๋ยวจะมีคนชี้ทางออกเองนะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงก็ขอฝากติดตามนะคะงานแข่งดีๆแบบนี้
ห้ามย้อนกลับเด็ดขาดนะ ไปให้สุดนะเดี๋ยวจะมีคนบอกเองว่าทางออกอยู่ไหน
สามารถไปเจอกับพี่แดนได้ เอาละค่ะ
ไม่มีการวกวนกลับมานะอย่างนั้นไม่เอานะ
เพราะในตัวก็ได้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.